สวัสดีพี่น้องชาวประตูน้ำพระอินทร์พระอินทร์ราชาครับ ตอนนี้ก็ตอนเย็นนะครับ 16 นาฬิกา 4 โมงครึ่งแล้วนะครับ อันนี้มีดอกไม้มานะครับ จะพาชมตลาด ถนนคนเดินนะครับ ตอนเย็นตลาด ประตูน้ำพระอินทร์เรานะครับ โอ้โห มาตั้งหลักแล้วนะครับ พรุ่งนี้เจอกันนะครับ ดอกไม้สวยๆนะครับ พรุ่งนี้วันพระ ไปนะครับ มีก้อยกุ้งมาเนาะมื้อนี้ มีก้อยกุ้งแล้วเนี่ย ไม่ได้ขายก้อยกุ้งเหรอวะ
ไม่ได้ขายแล้วไม่มีคนส่ง
กินอะไรดีวันนี้ <laughs> โอ้ ข้าวไม่มาวันนี้ อาหารเยอะแยะ ราคาถูกนะครับ ข้าวโพดต้มนะครับ ผลไม้ ยำแซ่บ ลูกชิ้น ตรงสะพานก็มีนะครับนู้นก็มีไส้กรอกอีสาน
เอาไปลูกไปเริ่มเลย
เดี๋ยววนกลับนะครับ
ถึงสิ้นเดือนมันจะหมดยังมาด้วยเองมันไปงานวัด
ถุงเท่าไหร่เนี่ย
20 บาทจ้า
กินกับอะไรดีนะ
ไปไหนคนสวย
สวย 20 บาท ครับ
ดูอ่อนเนี่ย
ขายอะไรเนี่ย
สิ่งทุกอย่างเลยพี่ จะซื้อคนจะซื้ออะไรอ่ะ
โอ้ขายลูกระเบิดด้วย <laughs> ลูกระเบิด
เลี้ยงให้หน่อย เลี้ยงให้ดีๆหน่อย
ขว้างเลยเนี่ย
เอาไปทาง
เลี้ยงมาไหนเลี้ยงมานี่สิ
เออ
โอ
ดูมาถึง
้ย อันนี้โลเท่าไหร่มากระทกลกหมดเลย <laughs> 75อันนี้มากระทกลก
75
ถุงละ20ใช่ไหม นี่ก็ถุงละ20นะครับ
20 20
20นี่จะหวานกว่าโลละ40นะครับ ของแท้เลยครับหวานกว่าโลละ40ด้วยนะครับ ได้เยอะด้วยนะครับ มะม่วงก็
ลูกละ20 บาท
โอ้โหลูกละ20เลยโอ้โห
สองลูก30
มันถึงฤดูมันหรือยังเนี่ย ถึงแล้วเหรอ
อันพันนี้ถึงแล้ว
ถึงแล้วเหรอ
แต่อีกน้ำดอกไม้น่าจะเดือนหน้าถึงจะหวาน
อ๋อน้ำดอกไม้ ขาย บักพีพวนด้วย
ญี่ปุ่นเชียงใหม่
<laughs> พีพวนเชียงใหม่นะครับ อันนี้มาจากไหนเนี่ย
ลพบุรี อันนี้พันชมพู่
ไม่ใช่โคราชเหรอ
มีมาหลายที่
หลายที่เลย โอ้สุดยอด อันนี้ทำเป็นถุงหนึ่งและ70ป่ะเนี่ย
อันนี้บ้านอะไร40 บาทพี่
<laughs>
อันนี้เป็นถุงละ1 โล
อ๋อ
จ้า
มะขามเทศ
ที่อันนี้เนาะ
ยอด อันนี้ต้มแซ่บหมู ต้มแซ่บหมู ซุปหน่อไม้ ยอด หาก้อยกุ้ง มัน โอเคนะครับ ใครจะเดินลงไปนู่นก็มีร้านกับข้าวเยอะแยะนะครับตามซอยนะครับ หากินไม่ยากกับที่ประตูน้ำพระอินทร์ราชานะครับ เทศบาล ประตูน้ำพระอินทร์ราชาเทศบาลพระอินทร์ราชานะครับ ปากซอยนะครับอันนี้ที่ถนนริมถนน มันใหญ่เลยนะครับปากซอยทางเข้า ครับ ถนนสุขาภิบาล1นะครับ เนี่ย หาอะไรทานหา ยอดถนน
เอาฝากไหมจ๊ะ
อ๋อเมื่อเช้านี่ลืมฝากบอก
เช้าผมไม่ได้ออกมา ไม่ใช่ไม่ลืมฝากหรอกเมื่อเช้าผมไม่ได้ออกมา